สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคย ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ จากที่หลายๆคนสอบถามเข้ามา เราเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่เพิ่งเช็คสิทธิ์แล้วว่าได้รับสิทธิ์เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน โดยเราเป็นกลุ่มที่อยู่ใน สิบสาม จังหวัด ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นเวลา สอง เดือน เราจะได้รับเงิน ห้าพัน บาท หรือทีเดียว หนึ่งหมื่น บาท คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนจะไปรับฟังพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ จากการที่เว็บไซต์ประกันสังคมได้เปิดให้เราเข้าไปเช็คสิทธิ์กันสำหรับกลุ่มสมาชิกใหม่ในวันที่ เจ็ด กันยายน เพื่อดูว่าเราจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์เพื่อรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ซึ่งก็มีหลายๆคนได้รับสิทธิ์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงกลุ่ม สิบ จังหวัดแรกที่สมัครและจ่ายเงินตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สิบ สิงหาคม ซึ่งตอนนี้ทางประกันสังคมก็ให้สิทธิ์กับกลุ่มนี้ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าสำหรับกลุ่ม สิบสาม จังหวัดแรกที่บอกว่าจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นเวลา สอง เดือนนั้น เพราะจริงๆแล้วในกลุ่ม สิบ จังหวัดแรกเขาได้รับงวดแรกกันไปแล้วส่วนกลุ่มที่สองอันนี้จะได้รับทีเดียว หนึ่งหมื่น บาทเลยไหม หรือว่าจะได้รับ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สอง เดือนนะคะ วันนี้ทางประกันสังคมก็ได้ตอบคำถามข้อนี้ออกมาแล้วนะคะว่า
ขอถามเพิ่มเติมครับท่านจะได้รับเงินสองเดือนรวดเลยไหมครับเพิ่งได้สิทธิ์วันที่เจ็ดผมอยู่ในสิบสามจังหวัดแรก
เออ มีสิทธิ์นะ
ได้ทีละเดือนค่ะ
อ่าทีละเดือนนะคุณราไม้อ่าครับ
ทีละทีละเดือน ทีละเดือนนะ งวดแรก งวดหลัง ทีละเดือนนะ ไม่ไม่ได้สองเดือนรวดนะ คุณลาวไม้นะ
ไม่ได้ค่ะค่ะ
โอเคครับ
สำหรับกลุ่ม สิบสาม จังหวัดแรกที่เพิ่งประกาศสิทธิ์ไปเมื่อ เจ็ด กันยายน หรือว่าจะเรียกว่าเป็นกลุ่มสมาชิกใหม่ตรงนี้นะคะ จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นเวลา สอง เดือนเหมือนกับกลุ่มแรกแน่นอน แต่ไม่ได้ได้ทีเดียว หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็จะยังคงได้ ห้าพัน บาท สอง เดือนโดยคาดว่าน่าจะได้ ห้าพัน บาทแรกนี้ภายในเดือนกันยายน ส่วน ห้าพัน บาทหลังก็น่าจะตามมาเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเดือนตุลาคมหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวทางข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบติดตามนำมาเสนอให้ทุกๆคนได้ทราบนะคะ ยังไงแล้วอย่าลืมรีบผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ